อืม อืม โหตึงๆ อือหือ อืม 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 สวัสดีครับพี่ๆน้องๆกับพบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพัดทินอีกเช่นเคยพี่น้องนะวันนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าพี่น้องมาเก็บตกหามิมเพื่อเข้าพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามิมที่เคยหาไว้เนี่ยเคยเจอไว้พี่น้องที่มันยังอ่อนอยู่เนี่ยตอนนี้ประมาณสองสามปีแล้วพี่น้องว่ามันจะยังอยู่บ่ หรือว่าจะเสร็จพันเห็ดแบบคลิปที่แล้วว่าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้คนหาหลายพี่น้องเพราะว่าเห็ดมันออกหลายพี่น้องแล้วป่ามิมที่หนุ่มจักรรัฐพัดทินหาเนี่ยครับจะเป็นป่าเนี่ยครับ เห็ดออกหลายพี่น้อง เวลาเพิ่นเห็นมิมเพิ่นก็เอามิมนำพี่น้องได้ทั้งเห็ดได้ทั้งมิมเลยพี่น้อง ไปเบิ่งว่าจะเหลือรอดถึงเขาว่าพี่น้องไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับผมไปครับผมไปลุยครับ ครับพี่น้อง ยังมาสักพัก เจอมิมไหมพี่น้องเจอมิมไหมเพิ่งมาเกาะพี่น้องนี่ครับ โอ้ หวังว่าจะบ่แม่นหังมิมที่หนุ่มจักรรัฐพัดทินเคยเจอเราย้ายมาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับโอ้เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ๆเลยพี่น้องแสดงว่า เพิ่งย้ายหลังมาหรือว่าจะโดนเอา ไปแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหังที่เจอไว้เนาะพี่น้องเนาะหวังว่าจะบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม ย่างหลงทางอยู่พี่น้องหลงป่าอยู่ว่ามิมที่เจออยู่เสยใดพี่น้องมิมที่หนุ่มจักรรัฐเบิ่งไว้สองหังเลยพี่น้องย่างมาไปเจอมิมพี่น้องครับ เจอหังหนึงอยู่ในพุ่มไม้นะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับหังใหญ่อยู่เด้อพี่น้องไปครับพี่น้อง โอ้ เจอโดยบังเอิญพี่น้อง เบิ่งทางไหนดีล่ะ พาเบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้ยหังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไม่อยู่ได้ดีเลย นะครับ โอ้ยเป็นรุ่นหัวน้ำพี่น้อง ไปครับผม ไปครับเบิ่งว่ามีจะหัวน้ำบ่พี่น้องไปครับผม หังไงอยู่ เอาละพี่น้อง หัวน้ำมีอยู่แล้วพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้อง นี่ครับ แจ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บอกพี่น้อง โอ้ย จำพี่น้อง นะครับ หัวน้ำปิดตาพี่น้องเอ้ยเจียวเจียวเจียวห่างห่างแล้วพี่น้องนี่ครับผม โอ้สุดยอด เก็บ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  เจียว เยี่ยม เดี๋ยวครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ตัวหางแกเลยพี่น้องเอ้ยแต่หัวหน้ามันโอ้เต็มเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอด เดี๋ยว หางนี่นุ่มจากตัดพัดทิน นะครับโอ้ยเกสรพี่น้อง เดี๋ยวจะหังไปคืนมันเนาะพี่น้องเนาะให้มันอยู่ต่อพี่น้อง เดี๋ยวมันจะอีกหน่อยมันคงจะไปแล้วแหละนี่ ไปครับผม เออเบิ่งไปเบิ่งมาจะห่างเลยพี่น้องเอากลับดีกว่าพี่น้องเอาไปฝากผู้เฒ่าพี่น้อง ครับผม เสียวครับ พี่น้อง ก็เพิ่งเจอพี่น้องโอ้ยวนไปวนมาพี่หลงป่าพี่น้องต้องเบิ่งใน Google พี่น้องเบิ่งในแผนที่พี่น้องถึงย่างมาถึงพี่น้องที่เคยปักหมุดไว้ บ่อยู่พี่น้อง มีร่องรอยคล้ายว่าแบบมันย้ายหลังไปพี่น้องหังเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหังอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องว่าจะยังอยู่บ่พี่น้องไปครับ เสียดายหังใหญ่พร้อมนี่พี่น้องเนี่ยหรือว่าจะเป็นหังที่หนุ่มจากรัฐพัดทินเห็นมัน ย้ายหลังไปนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหังนี้กัน หังที่สองนี่อยู่บ่ เอ้าอยู่อยู่เด้อพี่น้อง อยู่พี่น้อง หังนี้อยู่พี่น้อง นะครับ หังก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง อ่ะ เจอไปสองหังได้หังหนึงก็ยังดีพี่น้องไปเอาครับผมเมื่อกี้ก็ได้ไปหังใหญ่หังหนึงก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องไปครับผมเดี๋ยวไปจัดการหังนี้ครับผมไปครับ นี่ครับพี่น้องลงมาแล้วพี่น้อง อู้หัวน้ำบ่ค่อยหลายพี่น้อง ประมาณยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่พี่น้อง เรียกว่าได้ล้างไปกินอยู่พี่น้อง โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปฝากผู้เฒ่าพี่น้อง ส่วนนี้ก็โอ้มีอยู่ด้วยพี่น้องทางแบบนี้กินเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมพี่น้อง มีอยู่ด้านไหนเลยพี่น้องนะ อืม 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 โหตึงๆ อืม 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 ที่เพิ่ง อืม อืม โอ้ย เพิ่งเดือนหกนี่ก็หวานเด้อพี่น้องเนาะเดือนหกเข้าเดือนเจ็ดพี่น้อง สุดยอดไปครับ เดี๋ยวลองยางหาเบิ้งพี่น้องว่ามันจะมีอีกบ่พี่น้องเพราะว่าเห็นไว้สองหางเดียวพี่น้องหางเนื้อใหญ่แล้วหางนี้ก็ได้เห็นเดียวพี่น้องเดี๋ยวไปฟุกได้หาง หางแรกเมื่อกี้ไปได้หางเคยน้ำหวานโอเคอยู่พี่น้องไปครับผม อืม อืมอยากจะกินไหมเด้อพี่น้องเนี่ยอยากจะกินไหม <laughs> ไปครับผม ครับพี่น้องเจออีกครั้งหนึ่งเลยพี่น้อง ครั้งที่สามนะครับพี่น้องปลายมือนะครับ เพราะว่าลักษณะหางมัน เนี่ย แตกมาใส่นมจากทับทิมบลูเนาะพี่น้องหรือว่ามัน เพิ่งจะมาสั่งหางอยู่พี่น้อง นะครับ นะครับ อืม ย้อนแสงบ่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเป็นว่านมจากหลัดพัดทินเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนพี่น้อง เบิ่งทรงหังมันบ่ค่อยเต็มเท่าใดพี่น้อง นะครับพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะพี่น้องเนาะจอบไปก่อนครับ นี่ครับผมพี่น้อง พี่น้อง เจอ ต้นว่านต้นอย่างนะพี่น้องงามงามพี่น้องนะครับ นะครับ มันต้นอย่างนี้พี่น้อง นะครับ งามดีพี่น้องเนาะ กำลังตูมออกเลย กำลังออกดอกเลยพี่น้อง อยู่กลางป่านี่พี่น้องบ้านอย่างเนาะ รู้คอมเมนต์บอกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้องามดีพี่น้อง นะครับ เปลี่ยนมาเจออีกครั้งแล้วพี่น้องนี่ครับ นะครับ ครั้งกับบริใจเท่าใดพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นหัวหน้าพี่น้องไปครับผม ครับพี่น้องใส่กระดาษล้างไข่เข้าพี่น้องลุยครับ หัวน้ำงามอยู่พี่น้องหลังนี้พี่น้องสุดยอด ว้าวแจ่มเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวทาง ทางน้ำเข้าไปพี่น้องไปครับผม ตัดครับ พี่น้อง อุ้ยหัวน้ำยังแจ่มเลยพี่น้องเลย นะครับ สุดยอดทั้งนี้หน่อยนี่ตัวหัวน้ำแจ่มเลยพี่น้อง ครับผมตัดครับพี่น้อง เจ๋ว ครับพี่น้อง โอ้เจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดหัวน้ำทั้งเล็กๆแต่หัวน้ำสุดยอดพี่น้องเอ้ย เดือนหกเดือนเจ็ดพี่น้อง <laughs> ฤดูฝนครับผม เก็บครับ เสียว โอ้เดี๋ยวพี่น้อง หลังที่สาม หัวน้ำเกิดหนักกินเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ย กินโชว์ซะบ่เนาะนี่พี่น้องนะครับ สุดยอด หอม น้ำผึ้งเดือนหกเดือนเจ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เก็บตก <laughs> มาเบิ้ง เบิ้งมิมที่เจอไว้ กลายเป็นได้อยู่ครั้งเดียวแต่ว่าบ่มีหัวน้ำกลายโชคดียังได้สองครั้งนี่พี่น้อง ได้สองหัวน้ำแล้วพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปหาเบิ้งอีกครับพี่น้องว่ามันจะมีบ่พี่น้องหวังว่าจะได้อีกสักครั้งเนาะพี่น้องเนาะก่อนกลับไปครับผม ผ่านครับเจ๋ว ยะ นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้สองก้อนหัวน้ำพี่น้องหัวน้ำใหญ่กับหัวน้ำน้อยพี่น้องอันนี้ก็ฉาบปูนเลยพี่น้องนะครับ หางแก่เลยพี่น้อง หัวน้ำนี่ก็ตัวงามอยู่เลยพี่น้องหัวน้ำมีน้อยนะพี่น้องแต่หางอีกสามหางพี่น้องเอาไปฝากผู้เฒ่าพี่น้องนี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับผม ครับผม ว้ายวันไหนพี่น้องเลย ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้อง มาเก็บตกผึ้งมิมที่หาไปสองหางพี่น้องสรุป ย้ายไปหางหนึ่งพี่น้อง อีกครั้งหนึ่ง หัวน้ำก็หน่อยพี่น้องเลยกินไปแต่ว่าหาได้อีกสองหางพี่น้องแล้วก็เจอหาง หางผึ้งใหญ่มาใหม่หรือหางอ่อนอีกสองหางพี่น้อง ก็ถือว่า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกสักสองอาทิตย์ค่อยมาเบิ่งพี่น้อง ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่อีกสองหางที่เจอไว้พี่น้องก็ถือว่ามื้อนี้ก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับพี่น้อง ว่าได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องพอได้เล็ม <laughs> ว่าช่วงนี้เดือนหกเดือนเจ็ดนี่มันก็หัวน้ำก็เริ่มหน่อยแล้วพี่น้องมีมันก็เริ่มหายากเพราะว่าเขาฤดูฝนแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็จะจะเพิ่งเบื่อได้พี่น้องเด้อเพราะช่วงนี้ก็เร่งๆหาช่วงปลายฤดูแล้วพี่น้องเพราะทั้งอื่นเนี่ยหัวน้ำก็แทบจะบ่มีแล้วทั้งนุ่มจากรับพัดทินหัวน้ำถือว่ายังพอมีอยู่พี่น้องพอได้หาอยู่ก็ลองหาเรื่อยๆคันมือใดฝนบ่ตกนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เห็นแดดออกแล้วถึงออกมาหาเนี่ยพี่น้องกันนี่มาสองชั่วโมงกว่าพี่น้องที่เดินเนี่ยพี่น้อง ก็เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปจ่ายตลาดแล้วพี่น้องเพราะว่านี่ก็จะสามโมงสี่โมงสี่โมงแล้วแล้วพี่น้องจะกลับบ้านแล้วพี่น้องขอกราบลาพี่พี่น้องแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องนุ่มจากรัฐพัฒน์ที่นี่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมสวัสดีครับ มาครับ